โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกลิ่นอายของราชันสัตว์ร้าย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความตื่นตกใจให้แก่ผู้ที่ติดตามฉินเฟิงมาหรือไม่เพราะจู่ๆก็มีบางคนล้มเลิกความคิดที่จะอยู่ในห้องใต้ดินและตัดสินใจกลับมาร่วมฝ่าวงล้อมกับเขา และในกลุ่มที่กลับใจส่วนใหญ่แล้วเป็นวัยรุ่นสาวสรุปแล้วฉินเฟิงนำคนลงมาสองร้อยคนแต่พอกลับขึ้นไปก็ยังมีคนตามขึ้นมาด้วยอีกราวๆห้าสิบคน ริวซูพาคนที่ตามขึ้นมาจากชั้นใต้ดินขึ้นไปข้างบนหาเสื้อผ้าให้ใส่ซะ ตอนนี้เสื้อผ้าของพวกเธอถูกฉีกขาดแทบจะไม่สามารถปกคลุมจุดสำคัญของร่างกายได้ขณะเดียวกันภายในห้างยังมีคนอยู่กว่า สองร้อยถึงสามร้อย คนและชินเฟิงไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายแบบในห้องใต้ดินอีกต่อไป ริวซูตอบรับและพาคนพวกสาวๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าโชคดีที่พื้นที่โซนในห้างถูกเก็บกวาดแล้วโดยชินเฟิงดังนั้นจึงไม่มีพวกแมลงออกมาก่อความรังควานขณะเดียวกันปัจจุบันสภาพอากาศเริ่มมืดลงและดูเหมือนว่ากลิ่นมนุษย์ของที่นี่จะแรงเกินไปพวกแมลงจากภายนอกเริ่มทยอยมารวมตัวกันทีละเล็กทีละน้อยล้อมห้างสรรพสินค้าจากทุกทิศทาง ชินเฟิง นั่งขวาทับซ้ายหลับตาลงขณะเดียวกันก็มองเข้าไปในตันเถียนเขาเพิ่งสังหารผู้ใช้วรยุทธ์โบราณไปเลยได้รับกลุ่มหมอกมาเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งชินเฟิงเริ่มใช้พลังพิเศษดูดกลืนกลุ่มหมอกไหลผ่านซับผ่านเส้นลมปานถูกกลั่นกรองและเปลี่ยนกลับมาเป็นกำลังภายในของชินเฟิงอย่างรวดเร็ว ทักษะรับกลืนดาราเริ่มทรงพลังมากขึ้นแล้วเรื่อยๆแล้วสิ ชินเฟิงสัมผัสได้ว่าในช่วงที่กำลังภายในของเขาเพิ่มขึ้นทักษะรับกลืนดาราเองก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเช่นกันตลอดทั้งกายคล้ายปรากฏสนามแม่เหล็กแรงดึงดูดขึ้นจางๆกลืนกินพลังงานแห่งจิตวิญญาณของฟ้าดินอย่างต่อเนื่องเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการชินเฟิงได้รับเพิ่มมาอีกห้ากลุ่มหมอกกำลังภายในจากการสังหารในครั้งนี้หากบวกกับจำนวนกลุ่มหมอกที่มีก่อนหน้าจะเท่ากับว่าเขามีกำลังภายในอยู่ทั้งสิ้นห้าสิบกลุ่มหมอก หรือเรียกอีกอย่างว่ามีกำลังภายในมากกว่าผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล เอฟ เก้า ถึงห้าเท่า ชินเฟิงผ่อนลมหายใจค่อยๆเพเยอเปลือกตาขึ้นระหว่างกำลังทำสมาธิไปหลีนั่งลงเคียงข้างและเธอคงจะเบื่อเกินไปเพราะเมื่อฉินเฟิงลืมตาขึ้นก็พบว่าเธอเปิดเกมในอุปกรณ์สื่อสารเล่นซะแล้วและห่างออกไปราวๆห้าเมตรจากตำแหน่งที่เขานั่งยังมีวัยรุ่นสาวคนหนึ่งที่ยืนรออยู่อย่างเงียบๆเธอเป็นวัยรุ่นสาวที่ฉินเฟิงมอบอาวุธให้ในห้องใต้ดิน มิสเตอร์ชิน เรื่องก่อนหน้านี้ขอบคุณมากนะคะ ปัจจุบันอารมณ์ของเธอกลับมามั่นคงแล้ว แม้รอบตาจะยังบวมแดง มุมปากแตก แก้มช้ำ ทว่าคู่ดวงตากลับเปล่งประกายสดใส ก่อนหน้านี้ขออภัยที่ยังไม่ได้แนะนำตัว ฉันชื่อว่าแชงหน้า อ๋อหวัดดี ชินเฟิงพยักหน้า ฉันชื่อชินเฟิง ส่วนนี่คือแฟนของฉัน ไปลี ไปลียกมือขึ้นโบกไปมา แต่สายตายังจดจ่ออยู่กับเกม แชงหน้ายิ้ม แฟนของคุณน่ารักมากๆเลย เมื่อได้รับคำชม ชินเฟิงก็มองแชงหน้าในแง่ดีมากขึ้น แต่คำชมของแชงหน้าก็ไม่ได้เกินจริง เพราะไปหลีราวกับเป็นเทพธิดาที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เมื่อเทียบกับฝ่ายตรงข้าม มันทำให้แชงหน้ารู้สึกระอายใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง อุปกรณ์สื่อสารของพวกเราถูกคนพวกนั้นทำลายไปตั้งแต่เมื่อวาน ก็เลยไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ แต่ฉันเพิ่งได้ยินมาจากคนในกลุ่มของคุณ ว่าคุณเป็นที่แข็งแกร่งมาก ไปหลีเองก็แข็งแกร่งเหมือนกัน บางทีอาจเป็นเพราะว่าชินเฟิงจะไม่เข้าใจถึงความหมายที่ตัวเองจะสื่อออกไป แฉ่งหน้าหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยปากว่า ฉันเองก็เพิ่งได้รับการฉีดยากระตุ้นในปีนี้ และในวันที่ห้าฉันก็สามารถปลุกพลังวรยุทธ์โบราณให้ตื่นขึ้นเองได้ แค่วันที่ห้าก็สามารถตื่นขึ้นเองได้แล้ว นี่ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก เพราะขนาดโจฮาวกว่าจะตื่นขึ้นยังต้องใช้เวลาอีกเป็นสิบวันหลังจากนั้น นี่ยังไม่นับรวมพวกยาเสริมแกร่ง หรือของต่างๆที่ฉินเฟิงมอบให้เขาอีกนะ แน่นอน พรสวรรค์ทางกายภาพ เป็นหนึ่งตัวการสำคัญที่บ่งบอกถึงความสามารถในอนาคต บนใบหน้าของแชงหน้าปรากฏรอยยิ้มขมขื่น ก่อนหน้านี้ฉันหวาดกลัวอันตราย เลยไม่กล้าที่จะต่อสู้ ฉันไม่อยากฝึกฝนเพราะกลัวจะได้รับบาดเจ็บ เลยเก็บงำพลังของตัวเองไว้ในส่วนลึกของหัวใจ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำแบบนั้นมันโง่แค่ไหน ทั้งๆที่นี่คือโรคที่แข็งแกร่งเป็นใหญ่ แต่สำหรับบางคนอย่างเช่นเธอกลับไม่รู้ว่าจะดูแลและเพิ่มพูนความแข็งแกร่งที่ว่านั้นอย่างไร ชินเฟิง ฉันได้ยินมาว่าคุณคือผู้ใช้ ability แต่ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นฉัน ฉันขอติดตามคอยเรียนรู้วรยุทธ์โบราณจากคุณจะได้ไหม ได้ยินมาว่าคุณมีสถานที่ชุมชนเป็นของตัวเอง ชินเฟิงรับฟังอย่างตั้งใจ เขาทราบดีว่าประสบการณ์ที่วัยรุ่นสาวได้รับน่าสงสารเพียงใด เขาผ่านคิดไปไกลถึงขนาดว่าในชีวิตก่อนหน้า ชีวิตของวัยรุ่นสาวคงไม่พ้นจบลงในเมืองนี้ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของชินเฟิง เท่ากับเป็นการบิดผันประวัติศาสตร์ของเมืองหาน ส่งผลให้หลายคนที่น่าจะเสียชีวิต สามารถอยู่รอดต่อไปได้ แม้จะมีบางคนที่ตายลงเพราะฝีมือเขาก็ตาม ชินเฟิงมองไปยังแฉงหน้าที่กำลังแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในดวงตา เปิดปากกล่าว ถ้าเธอสามารถปกป้องชีวิตตัวเองจนรอดออกไปจากเมืองหานได้ ฉันก็ยินดีต้อนรับสู่สถานชุมชนของฉัน ประโยคนี้แม้จะไม่เชิงตกลง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธคำขอของแชงหน้า วัยรุ่นสาวรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เสร็จธุระแชงหน้าก็ไม่คิดรบกวนฉินเฟิงอีกต่อไป เพราะเธอเองก็ต้องการพักผ่อนและกินอาหารเช่นกัน มิฉะนั้นคงไม่สามารถเอาชีวิตรอดในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นชินเฟิงก็พักผ่อนต่ออีกเล็กน้อย เพื่อเตรียมตัวออกไปข้างนอกอีกครั้ง ยามค่ำคืนคือช่วงเวลาที่ปลอดภัยที่สุด และยังเป็นโรคของชินเฟิง เขานำไปรีเดินเข้าไปในความมืดมิด แฝงตนกลืนไปกับเมืองที่ร่มสลาย ควบม้าศึกกระโจนขึ้นไปบนอาคารโดยไร้สรรพเสียง ที่ต้องขึ้นที่สูง เพราะเป้าหมายของเขาในคราวนี้ไม่ใช่การล่าดังนั้นตลอดเส้นทางเลยไม่คิดเดินทางอย่างเปิดเผย หรือดึงดูดความสนใจใดๆแก่พวกสัตว์ร้าย เจอแล้ว ที่นี่คือป้อมปราการจราจรที่อยู่ห่างไกลจากประตูเมือง หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คือ มันก็เหมือนกับสถานีขนส่งของสถานชุมชนเฉิงเป่ย เป็นที่จอดรถศึกก่อนออกสู่ภายนอก และปัจจุบันมีรถบัสดัดแปลงเป็นรถศึกจอดอยู่สามคันที่นี่ เนื่องจากรถศึกเหล่านี้ต้องแล่นผ่านทุ่งลาดังนั้นกระจกรถไม่เพียงป้องกันการโจมตีจากสัตว์ร้าย แต่มันยังมีกำแพงเหล็กกั้นอีกชั้นอยู่ด้านนอก และมีป้อมปืนติดไว้อยู่บน ด้านบน ชินเฟิงเดินเข้าไปในรถ แต่พบว่ามันไม่มีกุญแจ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับชินเฟิง เขาสลับสายไฟเล็กน้อย รถก็ถูกสตาร์ทจนติด เมื่อเกิดเสียงดัง สัตว์ร้ายรอบๆที่ได้ยินก็เข้ามาเป็นธรรมดา ไปหลี ใช้แรงกดดันของเธอบังคับให้พวกมันหวาดกลัวและถอยหนีไป โอ้ ของกล้วยกล้วย ไปหลีปลดปล่อยกลิ่นอายออกมาทันที แมลงสัตว์ร้ายที่รับรู้ถึงแรงกดดันระดับราชัน พากันตื่นตระหนกและถอยหนีไป รถคันแรกสตาร์ทติด ชินเฟิงก็นำเชือกไปพ่วงกับรถอีกคัน แล้วขับมุ่งหน้าสู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ราวๆยี่สิบนาทีต่อมา รถก็จอดลงด้านนอกสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าขณะนี้พวกแมลงสัตว์ร้ายเตลิดด้วยความหวาดกลัวจากแรงกดดันของไปหลี พลังสมาธิของชินเฟิงครอบคลุมตำแหน่งสถานเลี้ยงเด็ก และค้นพบว่าภายในไม่มีแมลงสัตว์ร้ายก็จริง แต่ก็ไม่พบถึงสัญญาณชีวิตของผู้คนเช่นกัน แน่นอนว่านี่ไม่ได้หมายความว่าเด็กๆตายหมด แล้วภายใต้เงื้อมมือศัตรู ตรงกันข้าม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา ทั้งหมดแค่ไปซ่อนตัวอยู่ในชั้นใต้ดินแม้ว่าฉินเฟิงจะเพิกเฉยต่อเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือผ่านอุปกรณ์สื่อสาร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้ยินมันท่ามกลางเสียงเหล่านั้น เขาได้ยินมาว่าในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมืองหาน ถึงจะมีขนาดเล็ก แต่ก็มีเด็กกำพร้าติดอยู่มากกว่าร้อยคน ดังนั้นรถสองคันนี้น่าจะเพียงพอต่อการบรรทุกพวกเขา ไปหลี เธอช่วยทิ้งกลิ่นอายไว้ที่นี่ได้ไหม พวกสัตว์ร้ายตัวอื่นๆจะได้ไม่เข้ามาใกล้ ชินเฟิงถาม แต่พอนึกไปถึงวิธีที่สัตว์ร้ายทิ้งกลิ่นอายเอาไว้เบื้องหลังได้ ทันใดนั้น ชินเฟิงก็เกิดความคิดชั่วร้ายขึ้น ไปหลีพยักหน้า ได้สิ ว่าจบภายใต้การเฝ้ามองของชินเฟิง ไปหลีพันกระจากเส้นผมตัวเองออกมา ฟิว ไปหลีเป่ามัน พัดพาเส้นผมเหล่านั้นลอยออกไปและตกลงบนรถบัส เอาละ ถ้ามีผมอยู่ในนั้น พวกแมลงจะไม่มีทางเข้ามาใกล้แน่นอน ทันใดนั้น ชินเฟิงก็ตระหนักได้ว่าก่อนหน้านี้ตนคิดมากเกินไป เขาอุตส่าห์จินตนาการว่าไปหลีจะทำแบบพวกสัตว์ร้ายตัวอื่นๆ อย่างการฉี่เพื่อทิ้งกลิ่นตัวเองไว้ซะอีก เอาละเอาละ ไปกันเถอะ ชินเฟิงกระโดดขึ้นควบม้าศึก เดินทางกลับพร้อมไปหลี